ทีวีมีอะไรนะ
ใครครับ
ฮะ
ใครครับ
What?
ใครครับ
A fire truck? Fire truck เสียงยังไง
วิว
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะของเล่นของโปรดของเด็กชายรามกัน เดี๋ยวมีพี่สายฟ้ามาช่วยแกะด้วยค่ะ ช่วงนี้รามจะชอบรถตักตักหมุนหมุนเป็นพิเศษ อะไรที่มันเป็นรถแปลกๆอยู่บนถนน อย่างเช่นรถอะไรครับ รามชอบรถอะไรครับ รถตักตักแล้วหนูถือรถอะไรอยู่ครับ
ครับ
เอา beach truck คือ garbage truck รถขยะนั่นเอง แล้วมีรถอะไรอีกครับ back อะไรลูก back backhoe รักมาก รักมากถึงขั้นบางทีก็เอารถมานั่งกินข้าวด้วยอะไรแบบนี้ อะไรอะลูก
ไข่ดำหัก
ใส่ทำไมอะใส่ทำไมอะมันเลอะ แล้วใครต้องล้างให้
เนี่ย
และในหมู่บ้านเราก็จะมีรถที่เป็นรถอะไรนะ backhoe ใช่ไหมตักๆใช่ไหมที่มาจอดอยู่ในหมู่บ้านเรา จอดคาอยู่เป็นเดือนแล้ว แล้วบางวันก็หายไปทำงานบางวันก็กลับมาจอดที่เดิม รามก็ได้ไปถ่ายรูป ขับรถยีราฟของรามถีบถีบถีบยีราฟใช่ไหมแล้วเราก็ไปไปเล่นกับรถตักๆใช่ไหมครับ
วิววิวยาวยาว
ทำท่าตักให้ดูหน่อยจิ อือเด้อ โอ้ยรถตักตักสีอะไรลูกรถตักตักสีอะไร ใช่เหรอ ใช่เหรอ
สีเหลือง
สีเหลืองถูกต้อง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเดินถึงตรงที่เป็นจุดจอดรถของรถตักตักอ้าววันนี้รถตักตักไม่อยู่ เด็กน่าเศร้าเลย ตักตักไปไหนอ่ะ bye bye ตักตักนะ นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้คือจุดที่รถตักตักจอดอยู่ประจำนี่ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้ตักตักไม่มานะคะ <laughs> อดเห็นเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังแม่พามาถ่ายใหม่ โอเคไหมเราไปดูแกะของเล่นกันดีกว่า ว่าจะจะแกะได้ไหมโอเคไหมโอเคบ๊ายบายลาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไหนรามบอกสิครับว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างครับ
โดจักจับ
อ่า แล้วมีอะไรอีกครับ
เห็นดวงดอก
อ่า แล้วมีอะไรอีกครับ
แง่น้องแง่
หมุนหมุนใช่ไหมลูกไหนพี่สายฟ้าดูซิ
ผมปิดหน้า ทำเป็นไลฟ์สดเลยอันนี้
ว้าย
อ้าว หัก สวยละ
หักแล้วอ่ะ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
จบคลิปบ๊ายบาย
ขอโท ษ เด็กๆแม่ขอโทษ น้องรามพี่สายฟ้าเปิดได้ไหนเปิดยังไงนะเปิดใหม่ซิเมื่อกี้มันเปิดยังไงมันปิดอยู่ใช่ไหมครับ
ผมก็ยังอยากเหมือน นี่เราก็เปิดขึ้น
ดูยังไงอืมเก่งมากเลย bye bye
น้ำเอามือออกมาได้
ที่หั่นอ่ะพี่สายฟ้าแกะให้น้องเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างกล่องมันอลังการมากเลยเนาะ
อืม
นี่ดูสิมีพรมมาให้ด้วย
ส่งต่อ
ว้าวพี่พี่อย่าเพิ่งโยนสิครับพี่ค่อยๆแกะโอ้โหสุดยอดเลยอะ ตายแล้วคืนนี้ไม่หลับไม่นอนแน่เลยน้องราม
อืมนี่แกะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นแผ่นๆเหมือนโรตี
เป็นแผ่นๆแล้วแผ่นๆไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้วาง
ไว้วางของเหรอมันต้องมีฟังก์ชันมากกว่าวางของสิมาเรามีรถมาทั้งหมดหนึ่ง
รถหมุนหมุน
สองสาม
รถหมุนหมุน
โอ้ไม่ใช่สิสองสี่ห้าหกเจ็ดคันรถเจ็ดคันกับหนึ่งเครนก่อนเล่นต้องฉีดสเปรย์ก่อนฉีดก่อนนะ
รถหมุน backhoe นี่สเปรย์ราม hand gel นะคะ
เอามือออกครับ
อาดำครับ
เอา dump truck ด้วยเหรอโอเคได้นี่ dump truck แล้วก็ต้องฉีด dump truck ด้วย อ๋อแขวนขึ้นไปแล้วก็ลูดลูดลูดอย่างนี้อะครับ
แล้วก็เอาลงมาวาง
สุดยอดมากเลย แล้วก็ลงมาวางได้ด้วย โอ้ยน้องรามล่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
ตักตัก
ไหนแล้วมีอะไรครับรถบดถนนใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเราก็เอามันกลิ้งกลิ้งกับถนนอย่างนี้
เอง
โอ้หมุนเองหมุนยังไงนะ โอ้โห
ให้ติดหมุนหมุน
โอ้อะไรอะ steam roll steam roller โอ้ยรถบดใช่ไหมรถบดถนนบึ้นบึ้นนี่เราก็วิ่งตามถนนได้นี่ไง เนี่ยเออหมุนเออ ไปได้ไปได้ไปได้ ไหนตักตักไปได้บ้างตักตัก โอ้ ดีครับทุกคนจากที่เราได้รีวิวของเล่นไปแล้วของเล่นที่มีรถตักตักหมุนหมุนแล้วก็อื่นๆมากมายเรามาดูของจริงกันดีกว่าโหน้องรามน้องรามหน้าตาตื่นเต้นมากรามนี่เขาเรียกว่าอะไรลูก
รถตักตัก
back อะไร
โค
รามไปชี้ให้แม่ดูว่าตรงไหนมันคือตักตักชี้ให้แม่ดูได้ไหมชี้ให้ดูหน่อยโอ้โห
หัก
เดี๋ยวโอ้โอ้ตายแล้วตักตักหักคอหัก โอ้สงสารไหมอะ
อัน
ไหนเนี่ยไปดูซิไปดูใกล้ๆซิมีอะไรเนี่ยมันใหญ่มากเลยเร็วเดี๋ยวเขาจะมาขับตักตักไปแล้วนะเราต้องไปดูตักตักโอ้
แม่
ดูสิดูสิใหญ่ไหม
ใจ
เข้าไปใกล้ๆไหมไปดูซิว่ารามระหว่างรามกับล้ออันไหนจะใหญ่กว่ากันโอ้โหรามดูดิดูตัวรามนี่เฮ้ย เฮ้ยน้องรามน้องรามตัวเล็กนิดเดียวเองอะไหนหันหน้ามาสิเดี๋ยวดูระหว่างรามกับล้อหน่อยไหนนี่มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่โอ้โห
รถ ไฮ
ล้อใหญ่มากนี่เรียกว่าอะไรนี่อะไรนี่อะไรอะไรอะ
รถตักตัก
โหรถตักตักไปยืนตรงล้อได้ไหมแม่อยากเห็นรามว่ารามกับล้อรถตักตักอันไหนจะใหญ่กว่ากันไปเร็วไปเร็ว
รถรถ
ฮะ
รถรถ
น็อตอันน็อตไหนไปชี้น็อตสิน็อตคือตรงไหนไปชี้ให้ดูใกล้ๆสิแม่ไม่รู้อ่ะอันไหนคือน็อตจูงแม่ไปจูงแม่ไปชี้จูงแม่ไปชี้โอ้ อ๋อตรงนี้เรียกว่าน็อตนะครับไหนน็อตครับชี้สิ โอ้โห สุดยอด ชอบไหม โอ้ส่งจูบให้ตักตักไหม อืมโอเค งั้นเรากลับบ้าน bye bye ตักตักกันนะ
น้ำนั่ง
นั่งได้เหรอ
ตั้ง
นำนั่งได้เหรอ
ใจ
ได้เหรอ โอเค
น้ำนั่ง
โอ้โห
ไอ้น้ำนั่ง
ไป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 ให้สัมผัส ให้จับ ให้จับไป เร็วเร็วเร็วรีบจับรีบไปเดี๋ยวเขาว่าเรา เฮ้ย เฮ้ย เอาจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาของพี่เขา โอ้โหล้อใหญ่มาก bye bye ตักตักแล้วเราต้องกลับบ้านเดี๋ยวฝนตก
บาบีบายนุช
bye วิว bye น็อตแล้วก็ bye bye ตักตัก bye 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 เจอกันนะครับ
ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ